สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูโปรแกรมเอาไว้ Upscale นะครับ ชื่อว่า UPSCAYL นะครับ เป็นการเล่นคำนะครับ คือเปลี่ยน S C A L E เนี่ยเป็น S C A Y L นะครับ การ Upscale คืออะไรนะครับ ก็พูดสั้นๆก็คือว่าทำให้ภาพเนี่ยมันมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ แน่นอนว่าปกติเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันยังไม่มี เอ ไอ นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับ Image Processing ทั่วๆไปนะ ปัจจุบันเนี่ยเราใช้ เอ ไอ มา Upscale นะ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ อ่า นี่นะทำงานบน Windows ได้นะครับ เขาบอกว่าเนี่ยมันจะทำงานได้อย่างนี้เลยนะ เหมือนกับใน Science Fiction เลยนะครับ แล้วก็ภาพจากที่มันเบลอๆนะครับ กลายเป็นภาพอย่างนี้ ต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะใช้โมเดลหลายตัวนะครับ ซึ่งผมลองเล่นดูแล้วเนี่ยเขาพบว่ามันจะเหมาะกับภาพที่มันเป็นภาพแตกๆเนี่ยหรือที่เขาเรียกว่าเป็น pixelate นะครับ ก็คือภาพเบลอๆอย่างนี้นะแต่เห็นเป็นพิกเซลแตกๆเนี่ย ถ้ามาใช้เนี่ยมันก็จะทำให้มันชัดเจนขึ้นได้อย่างมากเลยนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ โปรแกรมนี้นะ เป็นโปรแกรมที่ต้องโหลดมาติดตั้งในเครื่องนะครับ จริงๆเนี่ยมันต้องใช้ จี พี ยู นะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยบางโมเดลก็ทำงานใน ซี พี ยู ได้ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่มี จี พี ยู นะหรือตัวการ์ดจอเนี่ยก็สามารถโหลดไปลองใช้กับ ซี พี ยู ได้นะครับ แล้วก็มันจะช่วยให้หน้าดีขึ้นด้วยนะ Face Enhancement นะครับ แล้วก็มีโมเดลให้เลือกใช้อีกเยอะเลยนะ แต่ว่าต้องติดตั้งต่างหากนะครับ ถ้าเราดาวน์โหลดมาใช้เลยเนี่ยมันจะมีอยู่ให้ สี่ห้า โมเดลนะ แล้วก็สามารถ upscale วิดีโอได้ด้วยนะ อ่า มันจะมีตัวอนิเมะนะครับ ดีทันอาแล้วก็สามารถใช้เชิงพาณิชย์ได้นะ ประมาณนี้เลย วิธีการใช้งานกดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เลือกนะครับว่าจะใช้งานใน Linux Mac หรือว่า Windows นะครับ แล้วเขาจะมีเวอร์ชัน Cloud นะ ให้เราใช้ก็เป็นเหมือนเล่นในเว็บนั่นแหละนะครับนะ วิธีการก็คือโหลด Windows มาแล้วก็มีให้เลือกสองแบบนะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเราจะเลือกแบบไหน ถ้าเราอยากให้มันติดตั้งในเครื่องเลยก็ปัญหาจะน้อยหน่อยนะ ก็ให้เลือกเป็น exe installer นะครับ หรือถ้าเราไม่อยากติดตั้งนะ เราก็ดาวน์โหลดตัว portable dot zip มา ซึ่งวิธีการนี้คิดว่าทุกคนน่าจะทำเป็นนะ ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะเลือกใช้เป็น dot zip มานะ เพราะว่าไม่อยากให้เครื่องมันหนักนะครับ ก็กดตรงนี้เพื่อดาวน์โหลดมาเลยครับ ผมดาวน์โหลดเวอร์ชัน portable มาเนี่ยก็สามารถรันได้เลยนะครับ ให้ทำการแตกไฟล์นี้ออกมานะครับ อาจจะใช้เป็น exec all ของ Windows หรือว่าเป็น เซเว่น zip ก็ได้นะ ผมลง เซเว่น zip ไว้นะ ถ้าใครไม่มีก็กด exec all ตรงนี้นะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นหน้าจอมาอย่างนี้ แล้วก็กด next ไปเลยนะครับปึ๊บ มันก็จะทำการแตกไฟล์ของเราออกมาอยู่ด้านหลังนะ อันนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาในโฟลเดอร์นี้นะครับ จากนั้นก็ทำการรันได้เลยโดยที่ไม่ต้องติดตั้งนะ อันนี้คือโปรแกรมที่เขา compile มาให้เราแล้ว วิธีการรันนะครับ เราต้องรันให้มันเป็น เอ่อ เรียกว่าเป็นสิทธิ์ของแอดมินนะครับ ตัวไฟล์ชื่อว่า upscale dot exe นะครับ หาไฟล์นี้นะครับ dot exe นะ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็เลือก run as administrator นะครับ กดโอเคไปนะครับ มันจะมีขึ้นมาถาม เปิดโปรแกรมมาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็วิธีการก็ใช้ง่ายมากๆเลยนะ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเราไปที่ setting กันก่อนนะ มาดู setting กันนะครับ setting เนี่ยก็จะมีการตั้งค่าบางอย่างที่แนะนำนะ ก็อันนี้เป็นธีมนะครับของโปรแกรมก็ไม่มีอะไรนะ เลือกสีนะว่าจะเอาสีอะไรแค่นั้นเองนะครับ ใครชอบสีสว่าง ชอบสีเป็นแบบ cyberpunk เป็นอะไรเงี้ยนะครับ แต่ส่วนตัวผมขอเป็นสีดำธรรมดาแล้วกันนะ ส่วน Save Image As นี่ก็คือเราจะเซฟรูปภาพที่มัน upscale แล้วเนี่ยเป็นไฟล์อะไร ก็ถ้า พี เอ็น จี ก็จะบีบอัดน้อยสุดนะครับ JPEG ก็จะมีการบีบอัด ส่วน WebP นี่ก็จะบีบอัดมากที่สุดเอาไว้ใช้บนเว็บนะครับ แล้วก็ Image Scale เนี่ย มันจริงๆมันตั้งค่าได้ตอนที่เราจะกด upscale นะ ก็คือจะให้มันเพิ่มขึ้นกี่เท่านั่นเองนะ แต่ว่าถ้าเราเลือกมากกว่า สี่ เท่าเนี่ยมันนี่คือปกติค่าปกติจะเป็น สี่ เท่านะครับ จะมีการใช้ เอ ไอ นะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเลือกมากกว่า สี่ เท่าไปเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นการ resize image นะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ เอ ไอ ในการ upscale นะ ตรงนี้นะครับที่เขาเขียนไว้ ก็สรุปง่ายๆคือว่าใช้แค่ สี่ เท่าก็พอ ส่วนอันนี้เป็นการบังคับความกว้างนะ ความกว้างของ output ซึ่งปกติเราก็ไม่ควรไม่ไม่ควรไปบังคับมันอยู่แล้ว เดี๋ยวภาพมันจะเสีย ratio นะ ก็ช่างมัน image compression นี่คือจะบีบอัดภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราไม่อยากบีบอัดภาพนะ เราก็แบบเป็นศูนย์ไว้นะครับ แต่ถ้าใครอยากบีบอัดภาพก็แนะนำให้เป็น เจ พี จี กับ WebP นะครับ เพราะว่าด้วยธรรมชาติของตัวไฟล์ พี เอ็น จี แล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถบีบอัดอะไรได้เยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็น lossless นะ ถึงแม้ว่าเราจะเลือก compression ไปเนี่ย ไฟล์ก็ไม่ได้เล็กลงมากเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีปัญหาเรื่องพื้นที่นะ ก็เอา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไว้เลยนะครับ ส่วนต่อมา save output folder นะครับ หมายถึงว่าเราให้เราเลือกตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เวลาที่เราเลือกโฟลเดอร์ในการ output เนี่ย มันจะบันทึกไว้ด้วยนะ ส่วนตัวเลือกนี้นะครับ overwrite previous upscale ก็คือว่าถ้าเรากด upscale หลายๆครั้งเนี่ย เหมือนกับว่าเราลองอัพครั้งแรกแล้วเราไม่ชอบผลมันเนี่ย แล้วเราลองกดอัพครั้งต่อไปเนี่ย ปกติเนี่ยมันจะสร้างเป็นไฟล์ใหม่ให้เรา แต่ว่าถ้าเราเลือกตรงนี้ on ไว้เนี่ย มันก็จะทับไฟล์เดิมไปนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเปิด notification เฉยๆไม่มีอะไรนะครับ ส่วนอันนี้เป็น จี พี ยู ไอ ดี เนี่ยมันต้องไปดูในตัว document นะว่าเราใช้ จี พี ยู อะไรแล้วมาใส่นะ ซึ่งไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นค่าที่ไม่ต้องตั้งก็ได้ครับ มาขอข้ามไปเลยกัน มาเริ่มใช้งานกันเลยนะครับ ถ้าเราอยากจะ upscale ทีละรูปเนี่ยก็กด select image ได้เลยนะครับ แต่มันจะมีวิธีการ upscale แบบ batch ด้วยนะ เดี๋ยวทำให้ดูนะ อันดับแรกเริ่มจาก upscale ทีละรูปก่อนนะ กด select image นะครับ แล้วก็เลือกรูปที่ต้องการเลยนะ ผมเตรียมรูปเอาไว้เนี่ยไม่กี่รูปตรงนี้นะ คลิก open นะครับ จากนั้นก็เลือกโมเดลตรงนี้ โมเดลตรงนี้เนี่ยเขามีมาให้เราประมาณเนี่ยสี่ห้าหกอันนะครับ ก็จริงๆมันก็เป็นโมเดล เอ ไอ ที่ใช้อัลกอริทึมต่างๆกันนะ แต่ข้างหลังนี่มันจะวงเล็บเอาไว้นะว่ามันจะมีข้อดีอะไรเนี่ย มันจะมีความสมจริงใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้ก็ทำงานเร็ว Ultra Mix ก็คือเอ่อให้มันแบบว่า balance กันระหว่างความคมชัดกับความเร็วอะไรประมาณเนี้ย ที่ผมลองเล่นมาเนี่ยจะชอบ Ultra Sharp ที่สุดนะ เพราะว่าปกติเวลา Upscale เนี่ยมันจะเสียความคมชัดไปนะครับ แล้วก็ การทำให้มัน Ultra Sharp เนี่ยคือทำให้ภาพมันคมขึ้นนะ เดี๋ยวมาดูกัน ทีนี้เลือกเป็น สี่ เอ็กซ์ นะครับ เพราะว่ามันจะใช้ เอ ไอ อยู่ ส่วน Double Upscale เนี่ยคือมันทำการ Upscale สองครั้ง แต่เขาก็เตือนว่าถ้าเกิดเปิดอันนี้นะครับทำสองรอบเนี่ยมันก็จะใช้ทรัพยากรของเครื่องเยอะกว่าปกตินะครับ ส่วน step ที่สามก็คือมา set output folder นะครับ ก็กดเลือกนะครับ แล้วก็เลือก output folder ที่เราต้องการให้ไฟล์ที่มัน upscale แล้วเนี่ยไปตั้งเอาไว้นะตรงไหนนะ แล้วกด select นะครับ จากนั้นก็กด upscale ได้เลย แล้วก็รอเขาทำงานนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะ ถ้าเกิดว่ามีการ์ดจอช่วยอ่ะเสร็จแล้วนะครับอ่ะอันนี้ดูนะครับ อันนี้ทางขวานี่คือบริเวณที่ upscale แล้วนะครับให้ไปดูนิดนึง ส่วนทางซ้ายนี่คือยังไม่ upscale นะ เราสามารถลากอันนี้ครับอ่าอันนี้คือ up แล้วนะครับ อันนี้คือยังไม่ up up แล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าตัวโปรแกรมนี้มันจะเหมาะสำหรับภาพที่มันมีความเป็น pixelate นะ ก็คือเนี่ยไม่ชัดอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดภาพภาพไหนที่มันแบบหลังเบลอเป็นฉากหลังเบลออะไรเงี้ย มันช่วยไม่ค่อยได้นะ สังเกตฉากหลังมันเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าพิกเซลไหนที่มันแบบดูแล้วแบบไม่ชัดอย่างเงี้ย พอลากมาปุ๊บ ชัดเลยนะครับ ถ้าเราคลิกตรงนี้นะ รูปประแจตรงนี้มันจะมีให้เราเลือกนะครับว่าเป็น lens view หรือว่า slice view ถ้าเลือกเป็น lens view เนี่ยก็สามารถเลือกขนาดเลนส์ได้ ว่าจะเอาใหญ่แค่ไหนนะ พอเอามาวางก็จะฉายภาพที่มัน upscale แล้วเนี่ยในวงกลมที่เป็นเลนส์ของเรา ส่วนด้านนอกก็เป็นภาพที่ยังไม่ upscale นี่นะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างเยอะเลยนะ พอดูอย่างนี้นะ ถ้าเรา upscale เสร็จแล้วต้องการเปลี่ยนรูปใหม่นะ ก็กด reset image ตรงนี้ รูปก็จะหายไป อ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลดีกว่าว่าเป็นยังไง อันนี้นะครับ ภาพด้านซ้ายคือภาพที่ก่อนจะ upscale นะ ภาพด้านขวาคือภาพที่ upscale แล้วนะครับ สังเกตด้านล่างนี้อันนี้ภาพด้านซ้ายเนี่ยมันซูมอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ แต่ว่าด้านขวาเนี่ยยังซูมอยู่แค่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เอง นั่นก็คือ สี่ เท่านั่นเองนะครับ สี่ เท่า ทีนี้ถ้าผมซูม ร้อยเปอร์เซ็นต์จะเป็นยังไงนะครับ อ่าซูมเข้าไปนะ อันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ มันจะเห็นตาประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเรามาซูมภาพที่ยังไม่ upscale เนี่ย ที่มันได้ตาให้มันได้ตาอย่างนี้เหมือนกันเนี่ย เราจะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้นะ อ่าลงมานิดนึง เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นแบบว่า อืม ช่วยได้เยอะมากๆเลยนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดู อ่ะ มาดูเรื่องขนาดไฟล์กันบ้างนะครับ เมื่อกี้ผมเลือกเป็นไฟล์ประเภท พี เอ็น จี นะครับ จากเดิมเนี่ยมันอยู่ที่ ห้าร้อยคูณห้าร้อยสิบสองคูณห้าร้อยสิบสอง พิกเซลนะ แล้วก็ สี่สิบแปด กิโลไบต์เองนะ ไฟล์เล็กมากๆเลยนะ ส่วนไฟล์ที่ได้มาใหม่เนี่ยเป็นขนาด สองพันสี่สิบแปดคูณสองพันสี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ขนาดเป็น หกจุดสาม เมกนะ ก็คือขนาดเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าดูความคมชัดเนี่ยมันสวยขึ้นมากนะครับ คราวนี้ผมจะเปลี่ยนนะครับ ใช้การตั้งค่าเหมือนเดิมนะ Ultra Sharp แต่ว่าเปลี่ยนเป็น สิบหก เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าผลเป็นยังไงกัน ใช้เวลาไม่นานนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูผลกัน เป็นไงครับ ด้านขวานี่คือ สิบหก เอ็กซ์ นะครับ สังเกตด้านล่างนี่นะ อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาพเดิม อันนี้ สิบหก เอ็กซ์ เนี่ย เพิ่งจะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ถ้าผมซูมไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน อ่า อันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะเห็นแค่เป็นผมลูกตาขนาดนี้นะ ถ้าเราซูมอันนี้เข้าไปเห็นลูกตา เห็นไหมครับ ความคมชัดมันก็ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ อาจจะไปลองรูปคนกันบ้างดีกว่า อันนี้นะครับ ผมก็เลือกรูปคนมาเป็นตัวอย่างแล้วนะครับ ก็เป็นนางแบบ เอ ไอ นะครับ ที่เราใช้มาหลายคลิปแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ ตั้งค่าเหมือนเดิมเลยก็คือ Ultra Sharp แล้วก็ สิบหก เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็มาดูผลกันเลย ว่าเป็นยังไง พอเป็นรูปคนเนี่ยมันใช้เวลานานกว่านะครับ ไฟล์ของผมมันใหญ่เกินไปนะ ขนาดตรงเนี้ยมันโหลดไม่ขึ้นเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้โหลดไม่ขึ้นเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง พอดีว่ารูปนี้นะครับ สร้างมาจาก Stable Diffusion ทรี นะครับ ซึ่งมันมีขนาดไฟล์ที่ใหญ่อยู่แล้วนะ หนึ่งห้าสามหกคูณหนึ่งห้าสามหก นะครับ อืม ทีนี้สังเกตตรงนี้ดูมัน หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะประมาณนี้นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยมัน สามเปอร์เซ็นต์ เองมันใหญ่มากเลยนะครับ อ๋อ แต่ลืม อย่าลืมนะครับว่าอะไรที่มากกว่า สิบหก มากกว่า สี่ เอ็กซ์ เนี่ยมันจะเป็นแค่การ resize มันจะไม่ใช่ เอ ไอ เต็มที่นะครับ อ่ะ อันนี้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นยังไง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นรูขุมขนเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูดวงตาดีกว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะ ความคมชัดขึ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองจะเอา สี่ เอ็กซ์ นะครับ มาเทียบกับ สิบหก เอ็กซ์ ดูแล้วเป็นยังไง อันนี้เสร็จแล้วนะครับ สี่ เอ็กซ์ นะครับ สี่ เอ็กซ์ นี่โหลดได้นะครับ โหลดได้ ก็ไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเท่าไหร่ เพราะมันชัดอยู่แล้วนะ จะเห็นเรื่องตานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเอา สี่ เอ็กซ์ กับ สิบหก เอ็กซ์ มาเปรียบเทียบกัน ด้านซ้ายนี่คือ สี่ เอ็กซ์ นะครับ อ่า ลองดูความละเอียด นี่ เออ ก็ สิบหก เอ็กซ์ ก็ดูดีกว่าอยู่นะ นะ ใช่ไหมครับ ลองช่วยกันดูนะครับ นี่นะครับ อืม ฝั่งซ้ายนี่คือ ร้อย เอ็กซ์ ละของ สี่ เอ็กซ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ สี่ เอ็กซ์ นะครับ โทษที ส่วนฝั่งขวานี่จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ สิบหก เอ็กซ์ นะครับ ถ้าซูมเข้าไปในรูปแบบใกล้ๆกันอย่างนี้ ก็จะเห็นความต่างเลย ความละเอียดนะครับ ส่วนขนาดไฟล์ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ นี่ ตัว สิบหก เอ็กซ์ เนี่ย สี่ร้อยสี่สิบแปด เมกะไบต์นะครับ ใหญ่มากๆ เวอร์มากๆนะครับ ส่วน สี่ เอ็กซ์ ก็คือ ห้าสิบเจ็ด เมกนะครับ ไฟล์ Original นะครับ อยู่ที่ สองจุดแปด เมกนะครับ กลายเป็น ห้าสิบเจ็ด เมกเมื่ออัพ สี่ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ สี่ร้อย กว่าเมกเมื่ออัพ สิบหก เอ็กซ์ นะครับ อ่า เดี๋ยวลองอีกรูปหนึ่งให้ดูแล้วกันนะครับ จะได้เห็นความแตกต่าง เช่นรูปนี้นะครับ ผมจะใช้เป็น Ultra Mix Balance นะครับ แล้วก็ สี่ เอ็กซ์ เหมือนเดิมมันจะได้ใช้ เอ ไอ ช่วยนะ เรา upscale เสร็จแล้วนะครับ อันนี้จะเห็นความคมเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างชัดนะ แต่ว่าอันนี้คือส่วนหนึ่งเพราะภาพเนี่ยมันมันมีอารมณ์ประมาณว่าเบลอๆอยู่นิดนึงนะ ก็คล้ายๆเป็นเป็น pixelate อยู่หน่อยๆนะครับ ตามธีมของมันที่เกิดจากการใช้ prompt นะครับ แต่พอเรามาใส่ตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมดวงตาก็จะดูคมขึ้นอย่างนี้นะครับ มันก็เหมือนกับว่า เอ ไอ มันเดาว่ามันจะชัดขึ้นได้โดยอัตโนมัติประมาณนั้นนะครับ โอเค อันนี้คือเลือกทีละรูป ต่อมาถ้าเราอยากจะทำทีละหลายรูปนะ ไม่อยากมานั่งเลือกทีละรูปนะครับ ก็สามารถเปิด batch upscale ได้นะครับ จากนั้นก็เลือก select folder นะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่มีรูปอยู่นะ สมมุติว่าผมมีรูปนี้อยู่ในโฟลเดอร์ชื่อว่า input นะ แล้วก็กด select folder นะครับ มันก็จะขึ้นว่าเลือกอยู่โฟลเดอร์นี้นะครับ และ output เนี่ยก็ใช้เป็นโฟลเดอร์เดิมนะครับ จากนั้นก็เลือกโมเดลเลือกอะไรให้เสร็จนะครับ แล้วก็กด upscale มันก็จะค่อยๆทำทีละรูปไปจนเสร็จนะครับ แค่นั้นเองเลยง่ายๆ เสร็จแล้วนะครับพอเสร็จแล้วก็เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ มันก็จะมีภาพอันนี้อยู่นะ ไอ้ภาพพวกนี้คือภาพที่ผม upscale ทีละรูปเมื่อกี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นภาพที่ batch upscale มา เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีภาพที่ upscale แล้วขึ้นมาให้อย่างนี้นะครับนะดูจากขนาดไฟล์ได้นะครับ ขนาดไฟล์อันนี้ สิบเจ็ด เมกนะครับ อันนี้ก็สี่ สี่สิบสาม เมก อันนี้ก็ สิบเก้า เมกนะครับ นี่ ก็จะมีการ upscale อยู่ในนี้ ก็เสร็จแล้วนะ เป็นอันเสร็จ คุณผู้ชมก็ลองไปเล่นดูนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโมเดลนี้ไปเรื่อยๆนะ ลองลองช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าชอบโมเดลไหนนะ มันเหมาะกับอะไรประมาณนี้นะ งานที่ลองเอามาใช้เนี่ยอาจจะเป็นภาพที่เราถ่ายจริงๆก็ได้นะ ไม่ต้องภาพ เอ ไอ ก็ได้ ภาพที่ถ่ายจากมือถือสมัยก่อนเนี่ย ที่ไฟล์มันเล็กๆนะครับ แล้วก็มา upscale ในนี้ด้วยความสบายใจ ไม่ต้องไปอัปโหลดให้ใครดูนะครับ ไม่ต้องไปเสี่ยงเรื่อง privacy นะ ส่วนโมเดลเนี่ยดูตรงนี้มันยังน้อยอยู่นะ เพราะว่าโปรแกรมมันยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับ มันยังเป็น beta ด้วยซ้ำด้วยซ้ำนะ ถ้าลองใช้ไปดูเนี่ยจะเจอบั๊กอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ แต่ก็ถือว่าชื่นชมที่เขามาให้เราใช้นะครับ โมเดลเหล่านี้ก็จะเป็นโมเดลที่เป็น Open Source นะ ใช้งานได้ฟรีนะครับ แถมนิดนึงเราจะเพิ่มโมเดลเหล่านี้ไงนะครับ ก็ให้ไปที่ Setting นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ มันจะมีปุ่มให้เลือกโฟลเดอร์โมเดลใช่ไหมครับ แต่ว่าเราต้องมาโหลดโมเดลเพิ่มมาก่อนนะครับ โดยที่คลิกตรงลิงก์เมื่อกี้นะ จากนั้นก็ตามนะครับ เขาบอกว่าให้โหลดตรงนี้ อ่า download this repository ก็เข้าไปที่ repository นี้นะครับ ลิงก์นี้นะครับ มันก็จะมีโมเดลทั้งหมด ผมโหลดเสร็จแล้วนะครับ ไฟล์ที่เราใช้คือไฟล์นี้นะครับ custom model main นะครับ ผมก็จะทำการแตกไฟล์นะ เหมือนเดิมนะครับ เอาไว้ที่ตัวโฟลเดอร์นี้นะ โดยใช้โฟลเดอร์ชื่อว่า custom model main เหมือนเดิมเหมือนกันนะ จากนั้นเนี่ยพอเข้ามาดูในโฟลเดอร์นี้นะครับ มันก็จะมีโมเดลนะครับ แล้วก็เต็มไปหมดเลยนะ อย่างนี้นะ ถ้าเราต้องการเพิ่มโมเดลเหล่านี้เข้าไปนะครับ ก็กลับไปที่ตัว upscale ตรงนี้นะ แล้วก็เลือก select folder ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นโฟลเดอร์ที่มีคำว่าโมเดลอยู่นะ ตรงนี้เข้าไป จนถึงโมเดลตรงนี้นะครับ แล้วกด select folder เสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆแค่นี้เลย พอเรากลับมาดูที่หน้านี้นะครับ มันก็จะมีโมเดลขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งโมเดลพวกนี้เนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็น Open Source ทั้งหมดนะ แล้วก็ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยเขาก็ไปหามาแล้วก็ลองใช้แล้วเขาก็ชอบแล้วก็มาใส่นะ ตรงนี้มีวิดีโอด้วยนะครับทำเป็นอนิเมะวิดีโอ ก็คือเป็นการ upscale วิดีโอนี่เองครับ แล้วก็จะมีเยอะแยะเลยนะครับ มีแบบว่าเนี่ยเป็น restore ตัวไอสิ่งนี้มันไม่ค่อยดีด้วยอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็ลองเล่นกันดูเองแล้วกันนะครับว่ามีเยอะมากนะครับ สรุปนะครับ คลิปนี้ก็นำเสนอตัว upscale นะครับ ที่มันสามารถทำงานในเครื่องเรานะ ซึ่งเป็น เอ ไอ อย่างหนึ่ง โดยที่เราไม่ต้องอัปโหลดรูปไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับบางคนก็อาจจะกังวลเรื่อง privacy เรื่องโดยเฉพาะผมเลยนะครับ ผมอยากจะ upscale รูปภาพถ่ายฟิล์มอะสมัยก่อนนะครับ ที่ไม่ชัดเนี่ยให้มันชัดขึ้นเนี่ย แต่ก็ไม่อยากจะเอาภาพเราไปไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของคนอื่นนะ ถึงแม้ว่าเขาจะมี privacy policy ดีแค่ไหนก็ตามอะไรเงี้ยนะ เราก็ไม่รู้รูปเราถูกไป train ทำอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็มาลองใช้อันนี้ดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมฟรีที่มีประโยชน์อันหนึ่งเลย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี